สายฟรีวันที่ 16 ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยครับ วันนี้วันที่ 16 ของสายฟรีแล้วนะครับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดของทองกันน้องชาย ของทองแรกของ ID สายฟรีเราเพราะว่าเราเลเวล60 แล้ว 60 หมาดๆเลย ถึงแม้ว่าจะช้ากว่าคนอื่นหน่อย แต่พอได้ของทองดีๆ เราเฉิดฉายของทองครับ พี่มีอยู่ในกล่องเล็กๆ ใบนี้ 41 เศษบวกบวกน้องชาย อาจจะได้เปิดถึง 4 5 6 ของทองเลยก็ว่าได้ในวันนี้ รู้เรื่อง โดนตบยับนะ ถ้าพี่โหดนะน้อง
กดไลค์กดติดตามเดี๋ยวนี้
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพ จัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือ คิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่อง
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับ ขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
อัปเดตกันหน่อยครับ ยังไม่ได้อัพอะไรมากกันเนี่ย เราอยู่ในอันดับที่ 197 ของซาวาพลังรบอยู่ที่ 515,000 ครับ ก็ตามมาสายฟรีเกาะกลุ่มไว้แบบนี้ รอตัว UR มาพลังจะเด้งขึ้น รอของทองมาพลังจะเฉิดฉายน้องชาย วันนี้นะครับ เราหมุนกองล้อเอาเพชรรัวๆ7ครั้ง ซึ่งพี่ยังไม่ได้หมุนเลย ตอนนี้กว่าจะอัพคลิปก็คงตอนเย็นประมาณ6โมงเย็นแล้วนะครับ น่าจะนั่งหมุนในไลฟ์สดตอนเย็น ก็เอาเพชรรัวๆ7อันเพื่อไปซื้อตั๋วดำหรือว่าเก็บไว้ซื้อตั๋วอาวุธนะครับ วันนี้เนี่ยช็อกโกแลตเรากดไป 52 ครั้ง เพราะว่าเราถึงเป้าหมายแล้วเอาแค่เลเวล 60 พอ จากนั้นเนี่ยเพชรก็ไม่ต้องไปเสียกับช็อกโกแลตเยอะแล้ว 52 ครั้งนะครับ แล้วก็กระป๋องม่วงกดไป 3 ครั้งครับ กระป๋องม่วงในวันนี้พี่ไม่ได้เอามาลงกิจกรรมกระป๋องม่วงแล้ว เนื่องจากว่าของรางวัลพี่ได้ถึงขั้นสุดยอดแล้ว ถึง 1,500 แต้ม ได้ไอเศษใส่ค่ายรบอัพค่ายรบไปแล้วอันหนึ่งนะครับ ก็ครบแล้วพอแล้ว ส่วนแรกของรางวัลพี่แลกของที่อยากได้ไปหมดแล้วตามนี้นะฮะเหลือแต่ของที่ไว้แบบนี้นะแล้วรู้สึกว่าถ้าเก็บไอ้ดาวนี้ต่อไปก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ก็เลยเอากระป๋องม่วง 500 กระป๋องครับ ไปลงกิจกรรมนะไปลงเอาเสื้อผ้ามาหมดแล้ว ดันของราชาทะเลเนี่ยเดี๋ยวดันไหนวะดันเลเวล 50 นั่นแหละ แต่พอมันลงในเลเวล 60 เนี่ย มันทำให้ได้ของม่วงได้เยอะขึ้นนะครับ ทีนี้ของม่วงที่ได้มาในวันนี้ผลประกอบการก็ถือว่าดีเลยทีเดียวเชียวนะครับ ดูก่อน นี่เราได้มาประมาณ 7 8 9 9 9 ของม่วงนะครับ แล้วก็ใส่ให้เรียบร้อย ใส่ให้โซนิกนะ เอาออกก่อนดิโซนิกเนี่ยใส่ของโจมตีหมดเลย เพราะว่าจะเป็นตัวตีบอส เอาไว้ตีบอสอย่างเดียวไม่ได้เอาไว้ PVP นะครับ ส่วนราชาทะเลก็ของม่วงเต็มตัวแล้วนะ เดี๋ยวตีเปอร์เซ็นต์ที่นี่อีกโจมตีเปอร์เซ็นต์มีดาวเยอะนะครับ แล้วก็หน้ากากหวานใส่เป็นความเร็วนะครับ อันนี้ได้ป้องกันความเร็วมา ก็ยังพอใช้ได้นะ ก็ถือว่าไม่เกลือนะครับ ขอแค่หน้ากากหวานได้ออกก่อนคนอื่น จนทำให้ตอนนี้หน้ากากหวานพี่มีความไวอยู่ 300 ไวไม่ถึงไม่ต้องมาคุยกันนะน้องชาย <laughs> กระสอบทรายแน่นอน แล้ววันนี้พี่เปลี่ยนคอครับ จากเดิมเราใช้คอจีนัทใช่ไหม เราใช้คอจีนัทแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นคอบาคุโกแล้วเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าเรากำลังจะเปลี่ยน meta จากเน้นราชาทะเลอีกาสไน มันใกล้จะจบชีวิตของราชาทะเลใกล้จะลิฟเล่นต่อไม่ได้ใน PVP เราจะไปอวยตัวนี้ครับนะตัวปล่อยแครอทครับเมทัลไนท์ SSR บวกเดี๋ยววันพุธนี้อีก2วันเท่านั้นพี่จะได้เมทัลไนท์ SSR บวกมาไว้ในทีมแล้วน้องชายนะครับซึ่ง ที่พี่ถอดจีนัทออกก็เพราะว่าร่างโคลนของดรจีนัทมันจะไร้ค่าทันทีเพราะว่าโดนแครอทตี6เป้าหมายยังไงก็ตายร่างโคลนมันนะครับพี่เลยเอาบาคุโกที่ให้ลูกไฟ6ลูกใน turn แรกแล้วก็ turn หลังๆเนี่ยให้ลูกไฟ turn ละลูกแถม turn แรกนั้นมันยังมีบวก damage เพิ่มเติม 20% นะครับกระหน่ำ 20% ทำให้เมทัลไนท์ใน turn แรกเนี่ยตีแรงมากๆและอาจจะจบเกมได้ไวจัดๆครับแผนใหม่เป็นแบบนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นคอบาคุโกนะฮะในส่วนของกิจที่จะเอาเมทัลไนท์ถามว่าพี่รู้ได้ไงอีก2วันได้นี่เลยครับหน้า3นี้ถ้าเปิดมาปั๊บเสร็จ quest ทั้งหมดปั๊บพี่ได้แน่นอนเมทัลไนท์ SNR บวกมาแบกนะฮะถ้าใน PVE ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งหรือว่าผ่านด่านตีบอสอะไรก็ตามแต่เมทัลไนท์ยังคู่กับราชาทะเล SNR บวกได้นะ SNR ราชาทะเลยังคงเล่นได้ใน PVE แต่ใน PVP มันจะไม่เก่งแล้วนะครับก็ขอแก้ตรงนี้มีคนเข้าใจผิดบอกว่าพี่ ที่พี่ทำคลิปไว้เมื่อวานเนี้ยบอกว่าราชาทะเลมันใกล้เล่นไม่ได้แล้วพี่ก็บอกอยู่ว่ามันใน PVP เล่นไม่ได้ผ่านด่านยังคงเก่งนะครับราชาทะเลเนี่ยแต่แค่เอาไปสู้คนอื่นตบคนอื่นนะยากนะครับจัดทีมไว้ประมาณแบบนี้แล้วกัน เลเวล support เดี๋ยวจะไปตอนวันที่ 11 อีก 3 วันมันไปแล้วใครอยากเอาเกรวินใจเกเรอาจจะต้องอัดเลเวลสักหน่อยนะเยอะเลยล่ะนะเพราะว่าเรามาเปิดหน้าเกรวินตอนที่มันกำลังจะไปแล้ว support ตัวต่อไปเป็นเฮลไฟเฟมถ้าเกิดว่าเป็นสายเติมน้อยก็แนะนำให้เอานะครับแล้วเติมเงินเนี่ยเติมขั้นเทพมันจะได้ไม่เกลือเพราะขั้นเทพเนี่ยราคาถูกนะพี่ได้ของรางวัลได้ตั๋วนี้อ๋อสำหรับตั๋วพวกนี้พี่เก็บไว้นะครับ น้องไม่ว่าจะเป็นตั๋วการ์ดอัพดาวหรือว่าตั๋ววิจัยอะไรต่างๆเนี่ยพี่เก็บไว้พี่จะไม่เปิดนะพี่รอให้มันครบ400ใบก่อนมันจะมี quest อะเคยเห็นไหมที่เปิดครบ400ใบจะได้ของรางวัลดีๆอะไรแบบนั้นนะพี่จะรอครบ400แล้วค่อยเปิดทีเดียวเพราะงั้นเนี่ยดองยาวๆไปเลยไอ้ตั๋วทั้งหลายเนี่ยนะครับสายฟรีต้องอดทนหน่อยนะแรกๆอาจจะโดนเขาตบหน่อยนะ โซนิกปลุกตื่นพลังประชาชนยังไม่ได้นะของม่วงอันนี้ก็เลงอยู่ของม่วงน่าจะเป็นคุณสมบัติโจมตีน่าจะมาใส่ให้กับทีมเราได้นะครับอัปเดตประมาณนี้นะในวันนี้เรามาลุ้นกันเลยดีกว่าไหมของทองที่ดองมาเป็นระยะเวลานาน41กล่อง มันจะออกอะไรขออนุญาตแคปแป๊บนึงนะขอแคปจอหน่อยจะไปทำปกช่อง อ้าวอยู่ไหนอะ Photoshop โอเค ต้องใช้กล่องเอาไปทำปกช่องครับก่อนที่เราจะเปิดมันทิ้งมาได้เวลาลุ้นแล้วคนโดคิดว่าพี่จะออกอะไรนะ41กล่อง มันได้เศษ1เศษ2เศษและ5เศษ3ตัวเลือกพี่ว่าพี่น่าจะได้ประมาณ60กว่า 60%นะฮะเอาให้ไม่เกลือนะมาลุ้นไปพร้อมกันเปิดเลย41กล่องขอเศษเยอะๆหน่อยบ๊อบ69โอเค bro man <laughs> เวน ขาดอีกอันนึงเดี๋ยวนะ คนดูครับหาเศษจากไหนอันนึงฮะ มี79เดี๋ยว ประสาน80เลยไหมอ๋อวันนี้มีกิจกรรมตะขาบมาด้วย ตะขาบศิษย์น้องโลกหายนะมาตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วนะมันมาวันที่15ที่เซิร์ฟเวอร์เปิดนะครับ ตะขาบเนี่ยก็อย่าลืมมาตีกันด้วยเหลือเราแลกเศษได้ปะ ขอดูดิว่ามีเศษให้แลกไหม อันนี้ไหมอ๋อมีพอดีเลยนี่ใช้ ลูกแก้วสีเงินในการแลกนะครับ อันนึงซื้ออันเดียวพอปั๊มให้ครบ80โอเคเรียบร้อยแล้วของในตะขาบที่ควรแลกนะพี่แนะนำเลย2อันนี้เพราะเปลี่ยนเป็นของแดงโหดนะเป็นเซตของจักรกลหรือเซตของพลังไฟนะฮะแล้วก็อย่าลืมซื้อการอัพดาวด้วยซื้อเลย ซื้อก่อนเลยการอัพดาวต้องซื้ออยู่แล้วซื้อทุกรอบนะครับประมาณนี้ไปเท่านี้เราก็มีเปิดของทอง4อันด้วยกันนะมาลุ้นกันว่าจะออกออฟอะไรถือว่าเป็นของทองแรกของ ID และมันจะโหดขึ้นอย่างแน่นอนอันแรกประสานมาปั๊ม นักบวช โจมตีความไวไป โจมตีเปอร์เซ็นต์หรือโจมตีความไวก็ได้สิ่งที่ออกสิ่งที่ได้น้องอันแรกของ ID มันคือโจมตีโอ้ยไม่เปอร์เซ็นต์ โอ้ยถ้าอันล่างเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่า อย่าลูกบวชแบบนี้ไม่เหมาะสำหรับการอัพการอัพดาวเหมาะสำหรับการใส่เฉยๆครับโอเคยังได้เล่นนะฮะมาขอแบบไม่มีป้องกันได้ไหม จะมีป้องกันไหมเนี่ย4อันนี้นะครับเป็นเน็กไทเหรอเหมือนกันโจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีความไวสิ่งที่ได้ก็คือ HP ป้องกัน HP ก็ใส่ให้พวกกระสอบทรายเหอะจีนอสไม่ได้เอาใส่ทีมแล้วด้วย เอา HP ไปทำอะไรวะ กางเกงโจมตีเหมือนเดิมได้ไหมเปิดมาเป็นโจมตีควันอู้แมน ร้องดิน้อง โอ้โหจะเสียดายอะตัวบูทความไวเราให้หน้ากากหวานน่ะ หน้ากากหวานก็ไวอยู่นะแต่ว่าเสียดายออฟบนน่ะอยากให้พวกแบบ ราชาทะเลหรือว่าเมทัลไนท์ได้ใช้อ่ะ ขอโจมตีเปอร์เซ็นต์ได้ไหมอ่ะอันสุดท้ายเป็นกระโปรงนักดาบแล้วก็เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์อย่างนั้นเหรอกูว่าป้องกันแน่เลยเพราะที่ผ่านมาแม่งยังไม่ออกป้องกัน ตามหลักแล้วเราควรจะมีของป้องกันที่เป็นสีทองสักอันหนึ่งตอนเราเริ่มเล่นใหม่ๆแล้วมันก็ออกแว่นป้องกันกูว่าแล้วกูซื้อหวยไม่ถูกเกมแม่งล็อกอย่าหาว่าสุ่มเลยกูบอกแล้ว กูว่าแล้ว4อันแม่งต้องมีสักอันหนึ่งนะที่เป็นป้องกันเกลือนะฮะเกลืออย่างน้อยแล้วก็มีของ3อย่างที่สามารถใช้ได้นะครับเราไปดูกันว่าใครจะใช้อะไรอันดับแรกเมลสไก่ก่อนเมลสไก่ใส่ของเลือดไปแล้วกันจะได้ยืนยาวๆเอาไว้แชร์ damage ให้เพื่อนเยอะนี่เด้งขึ้นมาเด้งมา 1,600 ใส่ของเนี่ยทำให้พลังไปเยอะเหมือนกันนะครับบางคนถามว่าพี่ครับพลังผมไม่ไปเลยน้องมาอัพของนี่มันจะได้โหดมากยิ่งขึ้นส่วนราชาทะเลอีกาสนาย ใส่นี่ก่อนใส่โจมตีกับโจมตีด้านล่างใส่แก้ขัดไปก่อนสีทองแล้วค่อยอัพมันถึงจะ เลเวลไปไกลกว่านี้ส่วนหน้ากากหวานเนี่ย กางเกงเพิ่งได้มาใหม่นะกางเกงป้องกันความเร็วเพิ่งได้มาแต่ดันได้โจมตีความไวมาก็ใส่ไปได้แบบเพิ่มกลือนะอ่ะใส่ของทองไปแล้วหน้ากากหวานตอนนี้ไว310ลองดูไหม ของทองมีมาแล้วนะจะตบใครได้บ้างเนี่ย จัดตัวประมาณนี้ดูซิว่าสู้ใครได้บ้างพลังตอนนี้อยู่ 529,000 นะครับก็เด้งขึ้นมาประมาณ10อันดับ <laughs> ยังไม่ได้อัพถ้าอัพของทองเดี๋ยวมันจะไปเยอะกว่านี้นะใจเย็นๆนะวันนี้พี่ลงกระป๋องม่วงได้แบบอัพเลเวลอะไรมาเยอะเงินก็เหลืออัพเดี๋ยวค่อยอัพนะฮะไปตบคนก่อน เดี๋ยวค่อยอัพคืนนี้ก็ยังทันตบใครดีล่ะมาตบคนนี้ไหมนักคารินบอกว่าขอเข้ากิวด้วยครับจะตบกับพี่จะสู้กับพี่มันก็ต้องลองเชิงกันหน่อยนะชายสำหรับใครที่อยากเข้ากิวนะครับเรารอกิวว่างก่อนเถอะกิวว่างนะขอมาได้เลยหรือพี่น่าจะรับเข้ากิวนะครับนักคารินขอบคุณมากเลยแต่โดนหน้ากากหวานความไว310พี่เปิดก่อนมีระวังหน้าอยู่นะห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอขอกระโดดตบหน่อยเด้อชายตบไหมไม่ตบด้วย เดี๋ยว ไอ้ไก่แจ้มึงไม่ตบไม่ไล่โจมตีอะไรเลยเหรอไม่มีไล่โจมตีด้วยเหลือจะเชื่อฮะ 60% ไม่ไล่โจมตีแถมหน้ากากหวานไม่มีตบและโดนโกงแค่เสื้อบอกว่าหน้ายู่ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวโซนิกตายปะโซนิกบอกกูยังไม่ทันเล่นเลย ล่วงไปแล้วครับโดนฝังสี่เงาไปที่จีนอสเดี๋ยวนะ แล้วทำไมไม่พี่ไม่ไล่โจมตีเลยเหรอพี่ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะช่วยออกไล่โจมตีหน่อยได้ไหมให้ราชาทะเลผมได้ลองเฉิดฉาย ไล่โจมตีพี่เขาไม่ได้มีเท่าไหร่มาแล้วไล่โจมตีอีกาซาได้โบเบบาบาบูมโอ้โหอย่างอึดโซนิกอยู่ได้แล้วก็โดนแม็กเจแลนเตะธรรมดาระเบิดไประเบิดให้พิษมันแล่นเข้าสู่หัวใจเลยน้องโอ้โหแนวหลังยังหนาเราจะตายก่อนไหมคนดู แล้วก็ transform silver ครับอัศวินจักรกลมันไม่ใช้ลูกไฟอยู่แล้วมันตีธรรมดาจบ turn หน้ากากหวานเรายังรอดแฮะ นกอย่าเพิ่งตายหน้ากากหวานฮิวก่อนฮิวเลือดขึ้นมาห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอราชาทะเลไล่โจมตีเถอะนะ ขอร้องตบไป3ทีราชาทะเลไล่ไหมไล่มาแล้วครับอีกาซาได โวเบบาโบอู้หน้ายู่หน้าสั่นอีกาพญายมถึงกับตายแล้วก็มีออกตีแบบธรรมชาติอีกาซานายครับ2ทีดิน้องเอาไงตายแม็กเจแลนแล้วก็แซ่ฟาดทลายภูเขามาโอ้โหอึดครับเพราะเลือดม่วงผมมีโซนิกจะทำอะไรครับฝังสี่เงาเหรอไม่ได้ออกไม่ได้เล่นลมหมุนวายุไซคนเลือดไม่ลดหรอกน้องใจเพราะราชาเลของพี่นั่นแข็งโหดตึงอันตรายมากเตะธรรมดาไปแล้วก็จีนอตเตะธรรมดาเข้าสู่ turn ที่3 turn ที่3เขาได้ออกก่อนนะโอ้โหฮิวเลือดอย่างเยอะแซ่ฟาดทลายภูเขาโดนไป 120,000 damage แล้วก็ได้อีกาสนายครับต่อยเข้าที่หน้า ไหนโดนไล่โจมตีอีกหนึ่งเดี๋ยวรู้เรื่องมาละขอเตะธรรมดาแย่งลูกไฟเฉย มึงแย่งลูกไฟทำไมเนี่ยไล่โจมตีไป มันเขี้ยวโอ้โหอึดเกินโกงแค่เสื้อยังอึดกับน้องชาย turn หน้ายังได้เล่นไหม turn หน้าน่าจะยังได้ออกอยู่แซฟาดทลายภูเขาใส่ราชาทะเลเลือดเราเยอะจะจัดนะเลือดเราไม่ลดเลยครับเพราะว่ามันกัดกร่อนไงแล้วก็อีกาสันนายโอ้โหโล่บอมกระจุยไปแล้วหายนคริน เป็นเหยื่อของของทองราชา เข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะคลิปวันนี้เนี่ยเป็นของวันที่15นะครับคนดู 7,400 โอ้โหปลื้มปิ่มเลยคนกดไลค์229ครับคอมเมนต์100เอาละวันนี้กูอ่านตาแหกแล้วมาค่อยๆคุยกันครับผมได้ราชาล่างแรกมาแล้ววันนี้ด้วยการันตีรอบที่2ได้มาแล้วขอให้ทำ SSR บวกแล้วโหดแข็งตึงอันตรายนะพี่ครับผมเผลอเอาหินเลือกระหว่างฮีโร่ปีศาจไปแลกหินฮีโร่อันหนึ่งนะจบละแล้วผมไม่มีหินทำตัวปีศาจผมควรทำฮีโร่2ตัวเลยไหมครับทำได้ทำเลยแล้วพอไหมอ่ะ ทำปีศาจไม่พอแล้วพอฮีโร่2ตัวเหรอน้องชายท่านพอแล้วทำเลยพี่ครับผมมีหินฟินิกแมนกับราชาทะเลลึกควรทำตัวไหนดีครับถ้าให้เลือกนะยาวๆอ่ะคือฟินิกแมนมีชุบชีวิตแต่ตอนนี้ราชาทะเลมันโหดกว่า มาไวไปไวจริงๆทะเลเราดิเล่นอยู่4วันตก meta แล้ว ตัวละครที่ดีที่สุดใน SNR บวกไม่ใช่อีกาสนายแต่จริงๆแล้วเป็นตัวอื่นแต่ในความคิดของผมผมชอบตัวละครนี้มากๆก็คือกระบองเหล็กเพราะมันเนี่ยตายเกิดแล้วก็ปั่นโคตรแรงแถมบลูซิลเวอร์แฟรงก์ก็ยังเก่งและใช้ได้ด้วยนะฮะที่เก่งสุดคือดักชายครับใน SNR บวกอะลองมาก็เมทัลไนท์แล้วมั้ง ผมมีลูกแก้วกาโร่โกเคสก่อนเอามาแก้เมทัลไนท์ตอนนี้กำลังทำราชาทะเลพอได้หินเมทัลไนท์ก็ทำได้พอดีพอเดาแล้วผมได้ SNR บวก3ตัวเลยครับโหดมากๆเลยแต่โกคิสึไม่ได้กัน stun ของเมทัลไนท์นะเมทัลไนท์เป็นการ stun พิเศษนะครับไม่ใช่ stun ธรรมดาผมเอาหินไปใส่กาโร่หมดแล้วนะจบชีวิต เซิร์ฟใหม่ระหว่างกาโร่กับด้วงเอาตัวไหนดีครับกาโร่ครับผมเลือกโกเพราะว่าเซิร์ฟ648ผมเอาราชาทะเลน้อยมากและโดนแฟลต SNR บวกผมตบยับเลย ทีมผมมีราชาทะเล SNR บวกโกเคสจีนอตปู่บอมทัศมากิโซนิกผมควรปั้นฟินิกหรือว่าเมทัลไนท์ดีครับแล้วผมควรแทนใครดีครับแทนตามสายมาเลย นะถ้าตั้นเอาฟินิกเนี่ยแทนทัตสึมากิไก่แจ้น่าจะเป็นร่างแรกตัวนี้เอามาทำไมไม่รู้นะครับกิจกรรมกิจกาโร่มาผมได้ SNR 3 ตัว คอม้าโกเคตเมทัลไนท์มีหินดองปีศาจจากกิจบาคุโก โชคดีจริงครับที่ดองไว้นะ ถ้าเซิร์ฟเวอร์เก่าๆอ่ะทันกิจบาคุโกอ่ะมันได้เปรียบมันมีหินเยอะนะครับ แต่เซิร์ฟเวอร์ 670 ไม่พอว่ะ ใต้ดิน SNR บวกกับราชาทะเลอันไหนตกกระป๋องก่อนครับนะ ใต้ดินตกก่อนนะผมจะสุ่มเกียโรสเกียโร UR มีตั๋วดำ141 ใบ ตั๋วอาวุธ 70 ใบ ผมท้อครับ damage ตีกิจไม่เข้าเลยอะแค่แกต้องมีตัวแบกทีมหน่อยอะทั้งนั้นนะต้องปั้นตัวหน้ากากหวาอะไรมาต่อยหรือมั้ง มีหินกาโร่ราชาไก่ แต่ผมทำม้ากับกาโร่ไปแล้ว ยังไม่ทำราชาไก่ ผมควรทำดีไหมครับพี่ หรือว่ารออื่นดีครับ เพราะ100ตั๋วม่วง ผมก็การันตีแล้วเอาราชามาเล่นก็ได้นี่ ราชาไก่ก็แรงนะกาโร่ UR ควรใส่เลือดหรือโจมตีครับทำไมพี่เห็นคำถามนี้เยอะมากเลยเว้ยในกลุ่มแชทอะใส่เลือดนะน้องโจมตีไม่แรงนะครับ
เลยพี่
เอากดผิดเลย
ออกมาเดี๋ยวนี้มาแล้วขอหน่อย
กดผิดเลยแล้วกูอ่านเม้นถึงไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับอ่ะถึงนี่ละพี่ครับควรเอาตัวอะไรดีครับกาโร่โซนิกตั๋วได้แค่ตัวเดียวนะพี่ยังคิดอยู่เหมือนกันไอดีพี่เนี่ยพี่หวังว่าจะน่าจะเป็นกาโร่ return มีตั๋วดำแค่67ใบทันกาโร่ไหมครับไม่ทันครับอันเนี้ยซุยริว UR ยังน่าเล่นไหมครับไก่แจ้ไปแล้วผมว่าจะเล่นเซิร์ฟเวอร์675ผมสามารถดูคลิปพี่ย้อนหลังเป็นแนวทางได้ครับถ้าจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่แต่ไม่น่าจะทันกิจกรรมนะไปได้อยู่ครับทันได้อยู่ขออนุญาตนะครับสักครู่นะครับ สวัสดีครับหัวหน้าครับ ครับผม ครับหัวหน้าครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ใช่ครับกลับแล้วครับ ใช่อยู่บ้านหลวงครับกำลังไลฟ์เกม <laughs> ใช่ครับผม เดินทางปลอดภัยครับ ครับขอบคุณครับหัวหน้าครับ ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมว่าเกมมันเริ่มเกลือแปลกๆแล้วสุ่ม130แดงได้ SR มา4ตัวเหลือเชื่อไหม3ตัวนั้นอ่ะมันดันเดิมตัวไก่แจ้อีกส่วนตัวใหม่กับไก่แจ้อยู่ดีพี่อ่ะได้ SR มา2ตัวแม่งตัวที่มันแจกหมดเลยอ่ะเกมแม่งแจกตัวแจกเพื่อ การมีกาโร่โกเคสอาร์อะตอมด้วงควรเอาสุ่มลูกแก้วตัวอะไรดีครับนะถ้าในนี้กาโร่ดีไหมเอาไว้ทำ UR ขอถามไว้ก่อนครับ678ไม่ทันกาโร่ UR แล้วใช่ไหมครับไม่ทันครับเซิร์ฟพี่ก็ไม่ทัน เลือกเมทัลไนท์ก็ได้นะฮะ ผมควรเอาม้า SNR บวกมาเอาคอหรือว่าเอาเมทัลไนท์ SNR บวกดีครับเมทัลไนท์มาตบคอม้าดีกว่า ผมได้ราชาทะเลแล้วผมรอตกที่อยู่นะ เพลงซึ้งสุดๆเลยครับท่านราชากิกี้เพลงร้องเองนะ <laughs> ผมมีลูกแก้วราชาเมื่อวานอยากได้มากสุ่มไป50ใบดีนะที่ไม่ได้ อยู่เซิร์ฟเดียวกับเลยราชากิกี้นะทักทายน้องชายพี่ครับถ้าผมจะเอาเมทัลไนท์แล้วพรุ่งนี้จะได้เพิ่ม rate การันตีตั๋วม่วงครบ80ใบควรเอา SNR บวกตัวไหนดีครับฝั่งปีศาจเซิร์ฟเวอร์671นะถ้าฝั่งปีศาจนะ ยาวๆฟินิกแมนถ้าแบบเน้นผ่านด่านอะไรราชาทะเลยังเล่นได้อยู่ เปิดไป40ใบผมยังไม่ได้เลยไก่แจ้ ผมเน้นกาโร่ใส่เลือดหรือว่าโจมตีครับเอามาเล่นรอ UR โจมตีนะ เม้นที่100 669สายฟรีพลัง 77,300ช้าไหมครับช้า ราชาตก meta แล้วการันตีตัวม่วงควรเลือกลูกแก้วตัวไหนดีครับมันเล่นได้น้องไอที่ตก meta หมายถึง PVP นะแต่ผ่านด่านราชาทะเลยังสำคัญอยู่นะพี่ก็เอาอยู่ดีถ้าย้อนไปอ่ะ ทำคลิปจัดเทา UR หน่อยครับจัด tier ใช่ไหม ตัว return ตัวอะไรครับเดือนนี้เป็นราชาใต้ดินจิงโจ้จิงโจ้ บิดแล้วรวยสวยแล้วขี้ไม่บิดเล่นยาวๆโกกับม้าเมทัลไนท์ก็ยาวสิ่งนี้เจ็ดเทพอันดับหนึ่งอยู่นี่แล้วเฮ้ยกรอย่างเท่เจ็ดเทพนะเจ็ดเทพ donate 674ทันกิจไหมครับไนท์ไหมครับทันครับกิจมันอยู่ตลอดมาวันที่8ที่ซาวาเปิดคูปองส้ม5ใบเท่ากับกี่บาทครับใบละ5เท่ากับ25บาท บอสเป็นไรครับผมตีไป2ล้านไม่เข้าเลยพี่งงว่าบางคนก็ตีบอสไม่เข้าทีมแกไก่แจ้เปล่า เซิร์ฟ667การันตีตกม่วงเอาตัวอะไรดีครับที่ไม่ใช่โซนิกซอมบี้กิจจีนอสโจซีฟินิกกระบองเหล็ก ราชาทะเลพิกกี้บิดไหมครับบิดกันหมดแล้วอยู่ มันไม่มีแชร์เอาเพชร50เม็ดแล้วเหรอครับผมไม่เห็นมา2วันแล้วใช่ปกติเราจะมีกดแชร์ลงเฟซแล้วได้เพชร50ใช่ไหมครับไม่มีแล้วนะฮะสายฟรีระทมไปใหญ่เลยแทนที่จะเก็บเพชรได้เพิ่มมีแผนย้ายเซิร์ฟไหมครับยังไม่มีนะตอนนี้670ทันกาโร่ return ไหมครับทันอยู่ พี่ก็เอาพี่น่าจะเอากาโร่ return 672เลือกตัวอะไรดีครับ SSR บวกไก่แจ้มาเล่นได้น้องเล่นได้เอาไปก่อน เอาละทีนี้ผมเอาคืนบ้างละใจเย็น ราชาใต้ดินบวกเมทัลไนท์บวกคิง buff ความเร็วเท่ากับชนะ 80% ถ้ามีคิง buff ความไวตอนนี้ก็ได้อยู่นะจนกว่าไอโซนิกจะมา ผมทำเพื่อไม่เอาเมทัลไนท์ผมจะเป็นกระสอบทรายโนหนึ่ง <laughs> ซูเปอร์แมนนี่จะเป็นกระสอบทรายให้ได้เลยหาคนบิดไป675อ้าวบิดหนีเหรอได้กลิ่นแห่งความบิดอยู่ยาวบิดคมๆเซิร์ฟใหม่มาวันไหนครับกูจะไปรู้เรื่องลิฟราชาทะเลลึกลาก่อนราชาเซิร์ฟใหม่เปิดวันไหนครับกูจะไปรู้เลย ตอนนี้พลัง 500,000 โซนิกกินไปประมาณ 300,000ละพี่เวอร์ไปมะ ได้หินแฟดมาดีไหมครับโหดอยู่นะไก่แจ้ เมลสไก่ครับเพราะว่า PVP มันอาจจะวัดที่ตัวแต่ถ้า PVE ไปได้ไกลเวลาได้ของรายวันก็จะห่างไปเรื่อยๆครับคอปีศาจดีๆรอเกโรเกโรมาหลายเดือนครับไม่มีตัวแบกปีศาจครับ ไม่นะราชาซีฟู้ดยังเล่นปีศาจได้อยู่ถ้าผมเริ่มเล่นวันนี้ผมจะหาตัว SNR บวกทันไหมครับมันมีอยู่แล้วมันเป็นกิจเซิร์ฟเวอร์เปิดวันที่8เซิร์ฟเวอร์เปิดก็มีมาแล้วเมทัลไนท์อ่ะ พี่ขาย ID 646แล้วใช่ไหมครับยังเล่นอยู่น้องชาย จะบิดอีกกี่วันครับอยู่เยอะยาวแบ็คแคท อีก3วันผมจะเอาเมทัลไนท์มาเล่นกับพี่นะจัดมาดิพี่ก็มีน้องแต่ที่น้องไม่รู้คืออะไรรู้ไหมพี่มีตัว boost ความไวหน้ากากหวานน้องมีไหมล่ะโซนิกมันไม่ boost ให้น้องนะพี่เศร้าผมก็เศร้าบิดโอ้ bro โอ้ว้าว mom อะไร บิด646แล้วอ่ะพี่ยังเล่นอยู่ ดองดำเท่าไหร่ตอนนี้ถึงทันกาโร่ตอนนี้ต้อง100บวกๆอ่ะ ยันลูกบวชอีกแล้วลูกพี่เป็นปลาดุกเหรอโตไวมากบวชตั้งแต่555 620 634 646 670ที่ว่ามาเนี่ยพี่เคยเล่นแค่670ที่เดียวนะพีระสอน โซนิกกับพี่ดำตัวไหนมาอยู่แถวเดียวกันเดี่ยวกับวัคซีนแล้วก็ทัดครับผมเอาเข้าทีมทั้ง2ตัวไม่รู้ว่าตัวไหนทำให้เพื่อนอึดครับ โซนิกก็กลางโล่พี่ดำก็ลด damage 40นะใส่ทั้งคู่ เดือนหน้ารอจัดกาโร่ part 2อาวุธเฉพาะโอ้อย่างโหด อย่างตึง และแบบนี้หินปลุกตื่นปีศาจควรเอาตัวอะไรดีครับใกล้การันตีทองแล้วนะก็แนะนำราชาทะเลอยู่นะยังแนะนำอยู่พี่ครับหมากับโกเคสึตัวไหนดีกว่ากันครับโกครับผมสุ่มได้ลูกแก้วซิลเวอร์แฟรงค์ควรทำไหมครับถ้าทำได้ทำผ่านด่านดีนะตีหมู่แรงมากเลยแต่ถ้า PVP ก็น่าจะไก่แจ้นะ ตั๋วม่วงการันตีได้เฟย่าพร้อมที่จะบิดแล้วครับพี่ผมเอาด้วงคำนวณดูแล้วได้ตั๋วดำ118ใบทำไงดีครับตอนนี้มี59ขาด2เหรอไม่น่าทันทั้งนั้นนะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่มี UR ก็โหดแล้วครับ674วันแรกเติมไป 2,000 จบวันที่2เติมอีก250 บาทจบที่4ตอนนี้อยู่ที่2ไม่รู้จะตกไปที่เท่าไหร่นะครับเติมเงินต้องอย่าหยุดเกมนี้ก็คือหยุดเติมไก่ทันทีครับ มันไม่กัดแค่ตัวที่อยู่แถวเดียวกับเมทัลไนท์แถวหลัง3ตัวจะปล่อยกัดทำไมด็อกนัสมิ PVP ไม่ได้ไม่เป็นไรพี่เอาแค่ตบบอทพอนะ เนี่ยมองในแง่ดีราชายังเล่นได้ ปล่อยคนที่ได้ราชาซีฟู้ดเหอะกันไปก่อนส่วนผมรอกาโร่อยู่ในมุมมืดเงียบๆรอตบยับยับ ระหว่างเมทัลไนท์กับเมทัลไนท์ผมจะเอาตัวไหนดีครับเดี๋ยวนะมีให้พี่เลือกไหมเนี่ย พี่ครับทำไมควรเลือกเมทัลไนท์มากกว่าเมลสไก่เหรอครับเป็นฮีโร่ครับหินฮีโร่มันมีอะ เซิร์ฟ672เติมเกรวิน UR ดีไหมครับใน support อะครับเติมคนดีครับผมมีลูกแก้วซอมบี้แมนแล้วเก็บตัวจากการันตีอีกตอนกิจกาโร่มาผมเอาตัวอะไรดีครับนะจะบ้าเหรอเมทัลไนท์ดิน้องแล้วก็ไอ้ที่บอกว่าผมเปิดดีไหมเนี่ย support อะถ้าเปิด support ต้องอัดนะตอนนี้ มี450คูปองส้มจะได้เด็ก UR ในวงล้อไหมครับแบบการันตีไม่แน่ใจ5 4 20ไม่น่าจะเพิ่มเงินอีกหน่อยพี่ครับผมมีหินเมทัลไนท์อยู่แล้วผมควรเอาหินกาโร่หรือว่าเมลสกาดดีครับเมลสกาด ดูคลิปพี่มีไฟตลอดครับทำต่อไปนะครับอย่าบิดหลายนะขอบคุณกำลังใจในการทำคลิปนะฮะ80ใบมันการันตีหินตัวละครเลยไหมครับเพิ่งกลับมาเล่น80ใบจะการันตีว่าจะได้ไม่หินก็ลูกแก้วต้องไปวัดดวงกันอีกทีรู้เรื่อง